มา เดี๋ยวจะไล่ น้ำมันให้ดู ฝามัน ตัวมัน ก็ปิดลงไป ดูนะ ขยับเข้าไป พอให้เห็นน้ำมันออกมานิดหน่อย เราต้องใส่น้ำมันลงไปให้มันพอดีตั้งแต่แรกเนี่ย พอมันเริ่มมีอย่างเงี้ย สังเกตตรงนี้นะ ผมจะกดไล่ลงไป กดแกนโช้คไล่ลงไปปื๊ด น้ำมันมันจะออกมา ขณะเดียวกันมันจะไล่ฟองอากาศไปด้วย พอสุดปุ๊บผมบิดเลยปึ๊บ ล็อก <coughs> เช็ดหน่อย ผลที่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ วิ่ง Bladder Serpent แล้วก็ น้ำมันโช้ค TLR 30 วาล์วโช้ค MIP 6 รู 1.2 จบ